I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
さあ上げる中央へ。どうだこのシュート。
よろしくお願いします。
シュート。抜けてくる。
Has been indicated.
シュート。いやー、バルセロナ
I'm gonna break without warning.
レバンな強さで
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. Everything is a
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาดูนักเตะ trending card หรือว่า Player of the Week กันบ้างนะครับผมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ก็มีนักเตะที่โชว์ผลงานได้โดดเด่นนะครับหนึ่งในนั้นนั่นก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับผมเวอร์ชั่นนี้ว่ากันว่าเลวานสายเขียว <laughs> เลวานกรอบเขียวอ่ะจับลงทีมเลยครับโทนี่ตอนนี้ไม่ได้ฟอร์ม A นะก็จับออกไปก่อนนะครับผมใช้ตัวฟอร์ม A เป็นหลักไว้ก่อนนะครับผมฟอร์ม A ก็คือนักเตะที่มี condition สูงนะครับผมที่มีโอกาสที่จะฟิตหัวเขียวหัวปังนั่นเองนะครับผมนี่เป็นเลวาน trending card นะครับชอบตรงที่เราไม่ต้องอัพเลยอ่ะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับผมอายุในเกม สามสิบสาม ปีนะฮะเท้าหลักคือเท้าขวานะครับผมมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจับลงทีมเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับผมสไตล์เป็น goal poacher เหมือนเดิมนะครับผม ซี เอฟ หนึ่งร้อย เอส เอส นะครับ Second Striker หรือว่าหน้าต่ำหนึ่งร้อย และ เอ เอ็ม เอฟ ก็ หนึ่งร้อย นะครับข้อสังเกตของเกมภาคนี้คือ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งไหนที่สีชมพูเข้มแบบนี้นะครับก็จะเป็นค่าพลังสูงสุดนั่นเองนะครับผม team play style ไม่ต้องห่วงเลยครับสำหรับ trending card นะครับเก้าสิบ ทุกอย่างนะครับผมเออแบบนี้ชอบเลยเนาะเออเกมรุก เก้าสิบ เลยนะครับ นี่ไม่รวมโบนัสนะ ball control dribbling tight possession นะครับ แปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ไม่ใช่สายเลี้ยงบอลครองบอลนะครับ แต่ball control จังหวะหมุนพลิกเนี่ยดีนะเลวานนะครับ ส่งสั้นส่งยาว เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบ จบสกอร์นี่แหละจุดเด่นเลยนะครับ เก้าสิบสาม นะครับ แล้วลูกโหม่ง แปดสิบห้า นะครับ ยิงลูกฟรีคิกก็พอได้ด้วยนะ เจ็ดสิบแปด ลูกโค้ง เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม pattern ค่าพลังทรงพลังเนี่ยก็คล้ายๆกับเลวานในภาคเก่าๆแหละครับผมก็เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่ามันมีอะไรที่แบบแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับ หรือบางคนอาจจะเพิ่งมาเล่นเกมนี้ไงต้องพูดถึงนิดนึงนะครับผม speed เป็นยังไงครับ มาดูค่าพลังที่มันเกี่ยวข้องกับกองหน้านะ speed เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ด นะ ไม่ใช่สายความเร็วนะครับ speed ต้นยิ่งช้าเลยนะ เจ็ดสิบ นะครับผมยิงแรง kicking power แปดสิบห้า นะครับ พลังกระโดดจ้ำนะครับผม แปดสิบสี่ ความแข็งแกร่ง แปดสิบ นะฮะ balance ทรงตัว เจ็ดสิบห้า stamina เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็มีหมดด้วยนะช่วงท้ายเกมนะครับ ถ้าเกิดใช้งานหนักเกินไปนะ ความแม่นยำในการใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่สูงหรือ high นะครับ ถ้าเป็นคะแนนก็ สาม เต็ม สี่ นะฮะ skill มี สิบ skill เต็ม max ซัมโบโลของเลวานไม่มีแล้วนะครับ pattern ของ skill เปลี่ยนแปลงไปนะครับผม skill ยิงไกลยังเหมือนเดิมนะครับ พวกเอ่อ skill ยิงชิปยิงพุ่งพุ่งด้วยความแม่นยำ rising shot long range shooting acrobatic finishing นะครับ ยิงจุดโทษ first time shot เนี่ย แต่ที่สำคัญนะครับ มี super sub นะจ๊ะ เอาจริงๆนะในเกมภาคเก่านะครับสำหรับเลวานดอฟสกี้เนี่ยมี featured player ออกมาบ่อยมากๆนะครับบ่อยชนิดที่ว่าผมรีวิวน่าจะน่าจะรีวิวจนเบื่อครับผมบางคนว่ารีวิวอีกแล้วเหรอรีวิวแล้วเหรอสำหรับเลวานนะครับผมแต่อันนั้นมันเป็นเกมภาคเก่าไงเพราะฉะนั้นนะครับภาคใหม่นี่ผมยังไม่เคยรีวิวมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองหน่อยนะครับเคยแต่เล่นในเวอร์ชั่นเอ่อ featured player นะครับผมในแพ็คของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเอออันนั้นเคยเล่นอยู่นะครับผมแต่ว่าก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับพอมีเวอร์ชันนี้เนี่ยมันสะดุดตานะครับผมท่าดีใจก็เหมือนเดิมนะท่านี้นะ <laughs> มันสะดุดตาเพราะว่าเอ่อซัมโบโลนะฮะ skill ที่เป็นแบบต้นฉบับของเลวานเนี่ย skill ยกบอลข้ามหัวอะไรพวกนี้เนี่ยถูกถอดออกไปแล้วนะครับมาดูจังหวะหลุดครับนี่ฮะนี่ครับจะให้ดูว่าเนี่ยมันไม่ค่อยมี speed <laughs> เออ บอกบอกเสมอนะครับว่าเวลารีวิวผมก็จะไม่เอาจังหวะที่แบบว่าเออเป็นจังหวะดีของนักเตะมาตลอดไปนะครับมันต้องมีจังหวะที่ไม่ดีด้วยนะครับจังหวะที่เป็นจุดอ่อนของนักเตะคนที่รีวิวนะครับเพราะฉะนั้นเลวานดอฟสกี้คุณเห็นแล้วนะครับไม่ใช่สายความเร็วนะถ้าเกิดใครชอบแบบสวนกลับไวๆแล้วชอบใช้ความเร็วในการ วิ่งเข้าใส่แบบกองหน้าความเร็วสูงอะไรพวกนั้นนะเลวานอาจจะไม่ตอบโจทย์คุณนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวพักบอลนะครับหมุนยิงจากนอกกรอบนะครับหรือว่าถ้าคุณชอบกองหน้าหมายเลขเก้าอ่ะสไตล์หมายเลขเก้าคือกองหน้าตัวจบสกอร์เลยนะครับผมเลวานดอฟสกี้นี่คือตอบโจทย์เลยนะครับผมเขาอาจจะไม่มีจุดเด่นเรื่องของการครองบอลนะครับผมม้วนซ้ายม้วนขวาเนี่ยอาจจะ หนืดหนืดหน่อยนะหนืดหนืดหน่อยนะครับจังหวะเลี้ยงบอลแต่จังหวะพลิกด้วย ball control นะครับผมทำได้ดีนะฮะพลิกจากนอกกรอบเขตโทษแล้วยิงนะครับหรือว่าคุณหาจังหวะนะเขาหาพื้นที่ดีมากนะครับหาจังหวะยิงได้ดีมากนะครับค่อยๆต่อบอลอยู่นอกกรอบเขตโทษนะครับผมแล้วดูการเคลื่อนที่ของเลวานนะเขาจะวิ่งหาช่องว่างเสมอนะครับหรือว่าจังหวะจบ การเข้าฮอตจากด้านข้างแบบนี้ตุ้มเข้าให้ ทำได้ดีเสมอนะครับสำหรับกองหน้าหมายเลขเก้านะครับว่ากันว่านี่เป็นกองหน้าหมายเลขเก้าเบอร์หนึ่งตลอด ตอนนี้ก็ฮาแลนด์ก็มากะมาแรงเหมือนกันนะ <laughs> จะพูดถึงว่าเลวานเป็นเบอร์หนึ่งก็แหมพูดไม่เต็มปากแล้วนะครับตอนนี้เออแต่ก่อนหน้านี้อ่ะเมื่อประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหตัวนี้เนี่ยคือแบบต้องต้องหมายเลขหนึ่งอะนะเออแต่ตอนนี้ก็ยังโหดอยู่นะทุกคนในชีวิตจริงนะส่วนในเกมก็ยังโหดเหมือนเดิม เดี๋ยวดูจังหวะการยิงฟรีคิกนะครับดูวิถีบอลที่ผมวาดไปนะผมว่าโอ้โหมันน่าจะเป็นประตูนะครับแต่ว่าต้อง <laughs> โดนคานเอ้ย ยิงฟรีคิกอะพอได้นะครับถ้าเกิดใครไม่มีตัวยิงฟรีคิกที่แบบว่าเป็นเป็นมือหนึ่งการยิงฟรีคิกนะให้เลวานยิงก็ได้นะหรือคุณจะลองก็ได้นะครับจังหวะหลุดมาแบบนี้วิ่งอ้อมบอลเฉยเลยโอ้ย <laughs> เซ็งมากจังหวะแบบนี้แต่ไอ้ที่เซ็งยิ่งกว่าดูจังหวะนี้นะครับ ไหลทะลุช่องไปแล้วไปกดยิงกลายเป็นเสียบโอ้โหเดี๋ยวมีใบแดงด้วยนะเดี๋ยวมีทั้งเหลืองทั้งแดงอะเลวานผมเล่นไปแล้วแบบโคตรเซ็งโขกลูกนี้ เมนคานเนี่ยจังหวะซ้ำจังหวะแบบเข้าฮอตจังหวะมงจังหวะแบบยิงแบบวอลเล่จังหวะเดียวต้องระวังใบแดงอะเกมนี้เป็นเกมที่กองหน้าโดนใบแดงมากกว่ากองหลังอะ <laughs> เอาไหลยิงในนิสต้า เป็นตัวป่วนก็ได้นะครับผมเป็นตัวพักบอลก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่เขาจะวิ่งขึ้นหน้านะวิ่งหาช่องดูฮะดูการขยับเขาครับ ตูมก็ไว้โอ้โหยิงได้เป็นกอบเป็นกำผมต้องบอกว่าการรีวิวเลวานี้เนี่ยผมใช้เวลาเล่นเป็นครึ่งค่อนวันนะทุกคนบอกก่อนเลยนะครับผมผมไปเก็บอีเวนต์เก็บเอ่ออีเวนต์เก็บทองห้าสิบทองนะครับแล้วก็ไปเล่นใน ranking ด้วยเล่นใน ranking เนี่ยน่าจะประมาณสักไม่ต่ำกว่ายี่สิบแมตช์ละเออเล่นเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการรีวิวนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันใช้เวลานะ <laughs> การที่จะพูดออกมาเต็มปากว่าเฮ้ยตัวนี้ดีไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเล่นถึงกึ่นนะเออคุณดูคลิปนี้แค่สิบกว่านาทีนะแต่ว่าผมเล่นครึ่งวันนะ <laughs> เล่นครึ่งวันนะฮะทุกคนเว้นเล่นจนแบบนิ้วจะล็อกเลยอ่ะโอ้โหมาอีกแล้วคำนวณแล้วยิงด้วยซ้าย balance น้อยนะครับบางทีอาจจังหวะลื่นเนี่ยอาจจะแบบล้มด้วยนะ <laughs> เออคือ balance เนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับพวกเอ่อ dribbling หรือว่า tight possession นะถ้ามันน้อยก็ก็จะพาน้อยกันไปด้วยกันนะครับเพราะว่านักเตะไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับผมปาดเข้ามาเข้าฮอตตู้มเข้ามาตรงตัว มีเยอะครับมีจังหวะให้ดูเยอะครับผมจังหวะการยิงได้หรือการยิงไม่ได้นะครับคุณจะได้เห็นเลยว่าเออเลวาเนี่ยเขาเด่นตรงไหนด้อยตรงไหนนะครับหาช่องนิดนึงหาจังหวะปั่นแล้วซ้าย เฮ้ย stamina มีหมดนะช่วงท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณฝืนเล่นเนี่ยช่วงท้ายอาจจะอาจจะเท้าบอดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นมีมีตัวเปลี่ยนมีตัว backup มีตัว super sub คอยสำรองหน่อยก็ดีนะครับหรือว่าถ้าเกิด คุณจะไม่ชอบเลวานเป็นตัวจริงนะครับคุณเอาเป็นตัวสำรองก็ได้นะมันมี super sub นะครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครตกข่าว <laughs> เลวานดอฟสกี้มี super sub แล้วนะครับหรือคุณเล่นแผนหน้าสองไหมเล่นหน้าคู่นะครับแล้วก็เอาฮาแลนด์กับเลวานนะเอาไปเป็นตัวสำรองนะครับลงมาช่วงครึ่งหลังอ่ะเออหน้าคู่นะครับเอาเลวานกับฮาแลนด์ลงมาช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วทั้งคู่มี super sub นะผมว่าโอ้โหนรกของกองหลังเลยครับผมในช่วงครึ่งหลังนะแต่ประเด็นคือแล้วตัวจริงจะเป็นใครเออถ้าเกิดคุณมีตัวจริงแจ่มๆนะเออคุณเอาเลวานกับฮาแลนด์เป็นตัวสำรองหน้าคู่นะครับผมว่า น่าลุ้นอ่ะโดยเฉพาะจังหวะเข้าฮอตนะทุกคนพวกไอ้พวก super sub เนี่ยจังหวะเข้าทางด้วยนะแบบเปิดมงหรืออะไรพวกนี้นะพวกฮาแลนด์ก็ได้ประตูบ่อยจากการเปิดมงในช่วงท้ายเกมหรือลูกเตะมุมอะไรพวกนี้นะทีเด็ดเลยนะครับซัดลูกนี้ยิงได้เยอะมากบอกเลยหาจังหวะยิงหาจังหวะสับไกหาจังหวะเข้าทางเข้าฮอตอะไรพวกเนี้ยดีมากนะทุกคนดีมากนะครับผมแต่ว่าคุณจะไปเล่นผิดทางนะเออผิดลูกผิดทางนะแบบล็อกเลี้ยงหรือว่าใช้ความเร็วไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับตูมก็วายนี่อันนี้ผมล็อกไม่ได้นะผมรู้ว่าถ้าเกิดผมม้วนกลับมาผมโดนยิงเออผมโดนสกัดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นบางจังหวะผมก็เลยต้องรีบยิงนะคุณอย่าไปเลี้ยงเกินไปนะครับสำหรับเลวานนะครับยัดไปแต่จังหวะนี้ม้วนได้ครับม้วนได้แล้วม้วนม้วนอย่างสิลูกโอ้โห เนี่ย ball control นะครับจังหวะยัดแล้วม้วนแล้วพลิกยิงนะครับผมทำได้ดีทำไปเลยมีจังหวะมีโอกาสมีเหลี่ยมทำไปเลยนะครับแต่อย่าทำบ่อยนะบางทีแบบมันหนืดๆหน่อยนะฮะการเลี้ยงบอลแต่มีช่องแบบนี้ก็ไปอีกเลยดูฮะถ้าได้หลุดแล้วนะครับต้องบังเหลี่ยมนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนโดนทันนะวิ่งทันนะครับเพราะว่า speed ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ speed ต้นด้วยนะครับเออดูจังหวะการหาช่องดูจังหวะการเคลื่อนที่ของเขาให้ดีนะครับผมแล้วก็ไหลแล้วก็จ่ายมาอีกแล้วครับหาช่องอีกแล้วเห็นไหมดูครับแล้วแหมช้าไปนิดนึง เออดูสังเกตดีๆครับผมถ้าเกิดใครชอบแบบสไตล์แทงทะลุช่องนะอ่ะมาริมเส้นบ้างครับผมหรือว่าตรงกลางเจาะไม่ได้นะครับก็จู่โจมจากริมเส้นก็ได้ครับแล้วก็เปิดเข้าไปโคตรลูกนี้ น่าจะยิงได้เป็นยี่สิบ สามสิบไม่รู้อะไม่ได้นับเลยอะแล้วยิ่งสัปดาห์นี้นะฟอร์ม A นะทุกคนนะฟอร์ม A ด้วยนะครับแล้วคุณไม่ต้องไปกังวลว่าคุณจะอัพผิดอัพถูกเพราะว่าเป็น trending card นะครับพร้อมใช้งานเลยควิดลูกนี้ไม่โดนหัวไหล่หรือเปล่า <laughs> งัดลูกนี้แต่แบบเนี้ยไม่ค่อยได้เปรียบนะถ้าเหลี่ยมไม่ดีนะการออกตัวในการชิปนะครับผมหรือว่าต้องใช้ความเร็ววิ่งแข่งอะเลวานเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นดูจังหวะดีๆฮะแบบนี้แหละเหลี่ยมกินไม่ได้ <laughs> นี่เคลื่อนที่หาช่องดีมากทุกคนแล้วไม่ค่อยล้ำหน้าด้วยนะถ้าเกิดคุณจังหวะดีๆนะเออไม่ใช่เทพล้ำหน้านะ หาช่องแล้วก็ดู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 ไปแล้วครับถ้าแบบนี้ไปข้างหน้าไม่ได้ม้วนก่อนม้วนก่อนแล้วพลิกพลิกพลิกแล้วตูมก็ว่าอันนี้ผิดเหลี่ยมแล้วยิ่งเล่น goal poacher ด้วยนะครับแล้วเล่น quick counter ด้วยนะคือวิ่งขึ้นหน้ามันเลยนะครับหาช่องมันเลยนะมารับสารไปแล้วครับดูจังหวะครับอยู่ในลายอยู่ในลายแล้วก็ตูมก็ให้ เขาฉลาดในการวิ่งเลี้ยงลายด้วยนะบางทีเนี่ยเออแบบถ้าเกิดรู้ตัวว่าจะล้ำหน้านะครับเหมือนจะหยุดด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าค่าพลัง Offensive Awareness เนี่ยมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับดูจังหวะการวิ่งวิ่งอยู่ในลายผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะดูจังหวะนี้ครับเข้าฮอตตูมอีกทีหนึ่ง stunning ติดเสาซ้ำอีกทีหนึ่งติดเซฟแต่ต้องบอกก่อนนะครับการเล่นเลวานดอฟสกี้ให้เข้ามือเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นง่ายเหมือนกับสไตล์ความเร็วนะเออถ้าเกิดใครแบบชอบลูมินิเก้ชอบเอ็มบัปเป้แล้วมาลองเล่นเลวานอ่ะ บางคนนะบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็อาจจะบอกว่าเล่นเล่นยากนิดนึงนะครับผมครองบอลแบบไม่ค่อยอยู่เท้าเท่าไหร่นะครับความเร็วก็ค่อนข้างช้านะครับ balance ทรงตัวก็น้อยนะครับเพราะบางทีจังหวะโดนเบียดโดนกระแทกเนี่ยก็ถึงตัวใหญ่นะแต่ก็อาจจะมีเซเซซัดๆบ้างนะครับผมนี่มันต้องเล่นแบบนี้ <laughs> อย่าไป อย่าไปเล่นแบบใช้ความเร็วนะฮะคือเจาะตรงกลางได้เจาะนะครับเจาะไม่ได้ออกข้างเปิดมงคุณจะเปิดมงก็ได้หรือว่าคุณจะเปิดเลียดก็ได้นะครับให้เลวานเข้าฮอตนะครับนี่มาอีกแล้วครับวิ่งหายแล้วเห็นไหมหาช่องครับดูดูพลิกพลิกล่อเป้าแล้วตุ้มโอ้โหยิงน่าจะเป็นพันลูก <laughs> หยอกหยอกท่าดีใจนี่หืมท่าท่านี้จนเบื่อเลยน่าจะมีท่าอื่นบ้างนะเอ้ย โอ้โหยิงยิงได้เยอะมากเลยทุกคนมาอีกแล้วครับหลุดแต่แบบนี้ความเร็วไม่ได้ครับความเร็วไม่ได้เนี่ยรู้ตัวว่าความเร็วไม่มีไม่ต้องฝืนวิ่งนะครับต้องหาเพื่อนฝากแบบนี้เลยนะฮะต้องหาจังหวะหาเหลี่ยมแบบฝากทำชิ่งเลยนะแต่ถ้าเกิดจังหวะแบบเมื่อกี้นะถ้าเป็นเอ็มบัปเป้เนี่ยคุณวิ่งไปได้เลยนะครับแต่แบบนี้มันต้องพลิกแพลงนิดนึงสำหรับการเล่นเลวานนะครับเออนี่ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งนะฮะที่อ๋อ Man of the Match นะครับผมเรตติ้ง แปดจุดห้า เลยนะครับให้ดูนิดนึงเออไม่ได้อวดนะแต่แบบอยากให้รู้ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเก่งคุณจับทางได้นะครับสำหรับกองหน้าอย่างเลวานเนี่ยคุณสามารถเล่นเก่งได้ดีเลยนะครับผมพลิกแล้วหมุนแล้วยิง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นแล้วจะเก่งทุกคนนะเออมันไม่ใช่ วันของเราก็มีนะทุกคนนะให้เรามีนักเตะเก่งแค่ไหนนะครับบางทีเนี่ยเห็นไหมได้ประตูแบบไม่ได้ตั้งใจก็งงเหมือนกันนะ <laughs> รอจังหวะนี่ไหลมาอีกแล้วพลิกแล้วยิง เออเขาหาเหลี่ยมในการแบบให้เราแทงได้ได้ดีมากนะครับ ดูฮะปาอิเนสตาไหลต่ออีกทีหนึ่งตูม ตูมหายตูมหาย เออ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่มันไม่ใช่วันของเรานะครับผมคุณยิงเท่าไหร่บางทีมันก็ไม่ค่อยเข้านะฮะ <laughs> เออคุณคิดว่าคุณเล่นดีแล้วนะครับ บางทีมันก็ติดเซฟบ้างติดคานติดเสาแม่นคานแม่นเสาบ้างนะครับ ก็ต้องก็ต้องทำใจอ่ะมันไม่ใช่แค่นักเตะเฉพาะตัวนะครับ มันเป็นที่จังหวะเราด้วยนะครับผมผมไม่กล้าพูดว่ามันมีล็อกผลล็อกอะไรนะ แต่ว่า คุณต้องเผื่อแบบนั้นไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นดีเราก็อาจจะไม่ชนะก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นไม่ดีเราก็อาจจะชนะได้นะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเล่นดีแล้วชนะเสมอไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเล่นให้มีความสุขนะครับ อย่าไปเครียด ถ้าแพ้ก็อย่าไปเครียด ผมเครียดประจำ <laughs> ลูกเตะมุมโขกเข้าให้นี่ บางทีแบบโอ้โห บุกแทบตาย ยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกงงก็ไม่เข้าโคก็ไม่ได้ ลูกเตะมุมก็ไม่ได้สักที เออ แต่ว่าโดนคู่ต่อสู้สวนตุ้มเดียวหาย หรือไม่ก็โดนลูกเตะมุมฝั่งเขาทีเดียวแพ้เลยก็มีฮะ มีมีทุกคนครับผมประสบการณ์มันต้องมีทุกคนครับ มาเอาอีกลูกหนึ่งตุ้มเข้าไป เนี่ยบางทีจังหวะคุณยิงยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกมันไม่เข้านะครับ คุณก็ต้องทำใจนิดนึง <laughs> ตูมเข้าไปอย่าไปฝืน อย่าไป stunning ฝืนครับ stunning นี่คือแบบน่าจะเป็นจุดอ่อนเลยอะถ้าเกิดว่าคุณจับจังหวะไม่ถูกแล้วแบบคุณมีตัวประกบรอบข้างแล้วคุณไปฝืน stunning นะผมว่าเป็นจุดอ่อนเลยนะ อย่าไปแบบต้อง stunning อย่างเดียวต้องยิงไปเลย มีโอกาสยิงยิงได้เลยนะครับผมอย่าไปจับอย่าไปเลี้ยงมากนะครับโดยเฉพาะนักเตะกองหน้าอย่างเลวานี่นะฮะถ้าเกิดผมลิ้นพันไปก็ต้องไว้นะครับนี่ม้วนกลับมาม้วนกลับมาม้วนกลับมาแล้วดีดลูกนี้ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ร่างกรอบเขียวนะครับเป็นร่างที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบว่าเอออยากจะมี super sub เออไม่เกี่ยวละได้ทั้งตัวจริงตัวสำรองครับลองเลยใช่เลยนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
バルセロナとしては いい攻撃でしたよね。
I thought I would never be fine.
もういってん欲しいという気持ちが出てますよね。
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
バルセロナ としてはまだ時 間ありますからね。
I've seen a lot of change,
形 は崩れてるので、なんとかいってん
been through a lot of pain.
仕掛け。
Some things are not the same as they were a year ago.